ไหวบ่ลูกอเล็ก เอาซอยกันเอาป่าเขาคุยพออีกแล้ว โตเดียวสิบ่ไหว เอา
Dad, we got the biggest.
เอา
Not the megalodon.
เอา
It's a megalodon.
เอ้ยมันใหญ่เกินไปไหม
เอา เอาจับอันนี้ลูกกูจะไปล้างปากเขาดู
Oh. มันไม่ใครบ้าเล็กโอ้บ่แม่คน้
เฮ ย
ปลาเล็กกันปลาอะไรจ้ะบ่ปลาเล็กเอาเองวะ
อืม ใหญ่พอโต มันใหญ่พอโต มันใหญ่พอแล้ว มันใหญ่พอตัว
นี่อหย่าง
คนนะอืมปลานะ <laughs> มันใหญ่พอตัวคนนะปลานะเฮ้ยเฮ้ยใหญ่จะเป็นตาย้านเฮ้ย
กัดมือ
กัดแล้วแล้วไผว่าย่างคาบคอแล้วเหรอ
แม่
อย่า
ตัวนี่ไง
มันใหญ่โพด
ตัวนี้ไงป่า
เออปลาใหญ่
ป่าใหญ่
เออลูกว่าลาวดิปิ้นตลอดใหญ่ป่าปลาใหญ่
ตด ตดป่าใหญ่
ปลากดใหญ่
ปกติใหญ่ตด
เย่ตดนะไดปุ๊ดปุ๊ด
ตด
อ่ะลูกเอาน้ำ.